วันที่สองนะครับ ทาครีมพี่ดิว แต่จะปรับตัวใหม่ที่เขาบอกมาให้ทาบางๆ อุ้ยแต่ยังโกนหนวดไม่ได้นะครับ ยังไม่มีเลิก ต้องหาเลิกโกนก่อนครับ พี่ว่าหน้าทาวันเป็นไงดีขึ้นไหมหรือไม่ดีบอกด้วยนะ ให้อย่างเดียวอ่ะ ติดเยอะนะ ว่าผมเอาแค่ตรงนี้ที่มันติดตรงเนี้ยที่ผมเอาไปทานะ แต่ไม่รู้มีเยอะหรือเปล่า เดี๋ยวลองดู เขาบอกให้คิดจุดนะห้าจุด หนึ่งอุ้ยหนึ่ง แต่มัน เอ๊ะทำไมเขาทำอุ้ยอุ้ยอย่างนี้เหรอ สองเออ เฮ้ยเมื่อกี้เท่าไหร่เพิ่งแตะอ๋อ อืม นะขอบางกันนะโอเค ปิดปิดเพียงแค่นี้ก่อน เนาะปิดครีมก่อนแต่เยอะขอเขาให้มาเยอะ เราเกลี่ยอย่างนี้เนาะอุ้ย เป็นบอกว่า เราทำอะไรก็ต้องพัฒนาเนาะ ใครเหรออ๋อ มันก็มัน ทำไมยังไม่คิดนะเมื่อคืนลืม อ๋อนี่เห็นปะ ขอแค่นี้พอ อย่า ผมว่ามันยังไง ดูดิครับ อุ้ยอุ้ยเข้าตาเยอะโดนอีก อืมเห็นไหม นี่วันที่สอง นี่ ผมซื้อมาหลายซอครับ ของซอฟันซอไอ้ซอตักก็สั่งมาเมื่อคืนก็ดูอยู่ แต่ไม่ได้ซื้อนะครับ เขาขายทองไม่มีตังค์ซื้อทอง อุ้ย ไม่ยังไงอ่ะ มันบางไปนะขอขอนิดนึง นี่ ขอเพิ่มอีกนิดนะ คอ